่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดยปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวขันไถยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนสวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้องแฟนรายการที่เคารพครับ,รบทิดบ้วนบางประมาอดิศัก์บ้วนกิยาพันธ์ก็มาพบกับ คุณผู้ฟังแฟนๆรายการที่ครบเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้จะคุยกับแฟนๆรายการเกี่ยวกับเรื่องของแหนแดงเราก็เปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นโรงงานปุ๋ยและหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือชวนให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยถ้าพอมีน้ำขังอยู่บ้างเราก็มาเลี้ยงแหนแดงกัน นะครับซึ่งแหนแดงนั้นก็จัดว่าเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับซึ่งปกติแหนแดงที่มันลอยน้ำอยู่เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่ามีทั้งลำต้นรากใบนะมีกิ่งแยกออกจากลำต้นนะใบก็เกิดจากการที่มันเรียกมีกิ่งเรียงสลับกันไปนะครับทีนี้ ในแหนแดงนั้นเนี่ยในใบมันจะมีโพรงอยู่ในโพรงใบนะมีสารลายสีน้ำเงินแกมเขียวของเล็กสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นแหละนะครับตรึงไนโตรเจนจะอากาศได้แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสารประกอบในรูปของแอมโมเนียมทำให้แหนแดงนั้นเรียกว่าเป็นปุ๋ยที่จเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็มีองค์ประกอบของไนโตรเจนเนี่ยสูงนะครับและเมื่อมันสลายตัวมันก็ปลดปล่อยไนโตรเจนแล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆออกมานะเพราะฉะนั้นอ,อันนี้ก็เป็นประโยชน์จากแหนแดงนะครับก็พบว่า,าแหนแดงหลังจากปลูกแล้วไถกลบก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นี่เราก็เคยแนะนําไปแล้วว่าในนาข้าวแต่ความจริงมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้กับนาข้าวอย่างเดียวนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์อ,อื่นๆได้อีกต่างหลายอย่างแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงการใช้ประโยชน์อื่นๆนั้นเราลองมาคุยกันถึงความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของแหนแดงนะว่า มันมีการศึกษาวิจัยมาอย่างไรและก็ใครเขาเคยทดลองวิจัยกันมาบ้างเรื่องนี้ท่านดรศิริลักษ์แก้วสุรลิขิตนักวิชาการเกษตรชำนาญการกลุ่มงานวิจัยจุลินทรีย์ดินกลุ่มวิจัยปัจพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกลุ่มวิชาการเกษตรถ่าก็เล่าให้ฟังว่าแหนแดงที่มันขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ ในบ้านเรานะ่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแหนแดงสายพันธุ์ที่ชื่อว่าอซอล่าพินนาตาคำว่าอซอล่าก็เขียนว่า so l l a s o l l a p i n n a t a นะฮะอซอล่าพินนาตาซึ่งแหนแดงที่เห็นอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กเล็กกว่าแหนแดง สายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ10เท่าทำให้ขยายพันธุ์ได้ช้ากว่านะทีนี้แหนแดงก็มีประวัติการใช้เป็นปุ๋ยพืชสดในานาข้าวมาในหลายประเทศนะครับเวียดนามสาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้ามานานแล้วกรมวิชาการเกษตรวิจัยค้นคว้ามาตั้งแต่ปี2,520ซึ่งได้ร่วมมือกับอีรีก็คือสาบันวิจัยข้าวนานาชาติแล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้แหนแดงเป็นปุ๋ยพืชสดในนาข้าวนะฮะทั่วไปในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไทยจีน ซึ่งในจีนนั้นใช้แหนแดงมากกว่าร้อยปีแล้วเขาก็เริ่มต้นคัดสายพันธุ์นะซึ่งแหนแดงที่มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์เขาก็คัดมาประมาณเจ็ดสายพันธุ์แต่ที่เหมาะสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันก็มีอยู่สองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ที่ชื่อว่าอซอลลาพินนาตาซึ่งเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมในบ้านเรา แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คืออซอลล่าไมโครฟิลลาอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามาเพื่อการคัดพันธุ์นะฮะหลังจากคัดเลือกได้สายพันธุ์แหนแดงที่เหมาะกับประเทศไทยแล้วเขาก็นำเอาไปปรับปรุงพันธุ์นะนำไปปรับปรุงพันธุ์โดยการฉายแสง นะโดยการใช้แสงแล้วก็คัดพันธุ์ที่ขนาดใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นขยายพันธุ์ได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็มีความเหมาะสมสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมในบ้านเราได้ดีขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติกับแสนแดงสายพันธุ์ที่เคยมีอยู่ในบ้านเรานะก็มีปกติ ที่มีอยู่มันอาจจะมีคุณสมบัติด้อยกว่าก็คือว่ามันอาจจะตรึงไดรยรเยนได้น้อยกว่าขนาดต้นก็เรียกว่าเล็กกว่านะขยายพันธุ์ก็ช้ากว่าจนในที่สุดกรมวิชาการเกษตรก็ได้พัฒนาพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์แหนแดงสายพันธุ์ที่ชื่อว่าอซอลลาไมคโครฟิลลา มาตั้งแต่ปี2 5 2 0ปีนี้2,564ท่านก็ลองลบดูสิ42ปีแล้วนะนะแล้วก็รักษาผ่านเรื่อยมาแล้วก็เงียบไประยะหนึ่งนะฮะจนกระทั่งในยุคปัจจุบันนั้นเราพยายามเสาะ,ะแสวงหาสิ่งที่มีอยู่ในตามธรรมชาตินำมาใช้ประโยชน์นะครับก็ จึงเริ่มมีการฟื้นฟูเรื่องนี้เพราะแหนแดงพันทุกกลุ่มวิชาการเกษตรนั้นเนื่องจากว่ากาบใบบนด้านหลังของแหนแดงมีโพรงใบและก็มีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดงเมื่อนํามาวิเคราะห์ก็พบว่ามีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง 4.6%ซึ่งสูงกว่าพืชตระกูลถั่วที่มีอยู่ประมาณ3%ซึ่งเมื่อวานแหนแดงลงไปในานาหนึ่งไร่จะมีผลผลิตแหนแดง3,000กิโลกร,รัมก็คือ3ตันเทียบได้กับปุ๋ยยูเรีย7-10กิโลกร,รัมซึ่งอันนี้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าวนะครับ พันธการวิจัยครั้งแรกแรก,แก็คุณประยูนสวัสดีและก็คณะก็ได้วิจัยมาเมื่อปี2520-21ก็ปรากฏว่าขยายพันธุ์แหนแดงเป็นพืชสดในนาข้าวหนึ่งชุดหรือสองชุดสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวพอๆกับปุ๋ยไนโตรเจน6ถึง 12กิโลกรัมนี่เวลาเราคุยเราก็ต้องอ้างอิงถึงงานวิจัยนะแล้วก็จากการทดสอบภายใต้โครงการร่วมมือกันกันกบอ,อีรี่คือสถาบันวิจัยข้าวนาชาติก็ปรากฏว่าแหนแดงเราเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ไถ่กลบก่อนปักดำสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตข้าวได้เทียบเท่ากับใส่ปุ๋ยยูเรีย4.8กิโลกรัมต่อไร่ และการเลี้ยงแหนแดงหลังปักดำแล้วไถกลบก็ได้ผลทำนองเดียวกันนะฮะเพราะเพิ่มผลผลิตเข้าเปลือกได้นะครับฉเฉลี่ยก็ประมาณ160กกิโลกรัมต่อไร่แต่เรื่องผลผลิตนี่ท่านผู้ฟังครับมันก็ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยใดปัจจัยเดียวมันก็อยู่ที่การดูแลอื่นๆด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นาการเพาะกล้าเมื่อใส่แหนแดงลงไปในแปลงกล้า1-2วันจะสามารถลดระยะกล้าจาก40วันเหลือ30วันเท่านั้นนี่อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีประโยชน์นะแล้วที่อยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการ ก็คือว่าหลังจากนั้นเขาก็มาร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำการพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับนะทดลองกับพืชที่ได้จากการพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยที่มลรยเกษตรศาสตร์กำลังเพาะกล้ากล้วยน้ำว้าจากการพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนมากต้นกล้าของพืชที่ได้จากพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นจะอ่อนแอในระยะอนุบาล แล้วก็ยังไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยเคมีนะฮะเนื่องจากว่าระบบท่อลำเลียงยังไม่สมบูรณ์ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีลงไปบางครั้งอาจจะทำให้พืชเน่าตายเพราะปุ๋ยเคมีมีความเค็มอยู่จะทำให้เสียเวลาในการงดใส่ปุ๋ยเขาก็เอาแหนแดงเนี่ยมาใช้ดังนั้นประมาณ20วันก็ใส่แหนแดงผสมลงไปในวัสดุปลูก นะตั้งแต่เริ่มปลูกกล้าเลยนะฮะกล้าที่ได้จากการผพลนอเยื่อเนี่ยนะก็แหนแดงสามารถปลดปล่อยในโตรเจนซึ่งเป็นออกมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาต่อต้อตนกล้าพืชแล้วก็ดูดซึมในรตรเจนเข้าไปในรากพืชได้นี่ก็เป็นประโยชน์ในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะเวลาที่เราเพาะเลี้ยงแหนแดงนะ เราก็สามารถที่จะเอาแหนแดงเนี่ยมาผสมกับดินปลูกก็จะทำให้ต้นไม้เติบโตดีทีนี้จากการที่ไปทดลองกับกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ปากช่อง50นะที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยือ่อสามารถที่จะลดระยะกล้าจาก60วันเนี่ยเหลือเพียง45วัน ก็เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนในการดูแลรักษาด้วยใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแหนแดงทีนี้การเพราะเลี้ยงแม่พันธุ์แหนแดงก็ไม่ยากหลังจากที่เขาได้ถ่ายทอดเรื่องของการเลี้ยงแม่พันธุ์แหนแดงให้กลุ่มวิชาการอากรมการข้าวไปทดลองเองก็มีเกษตรกรเริ่ม รู้จักแหนแดงแล้วก็เริ่มขอนะเข้ามาที่กลุ่มวิจัยจุลินทรีย์ดินกันมากขึ้นนะครับทางกลุ่มวิจัยก็ได้ให้แม่พันธุ์ไปนะครับเ,เริ่มต้นจากดินนา10เซนติเมตรนะฮะดินนา10เซนติเมตรเติมปุ๋ยคอก1กกิโลนะเติมน้ำให้สูงจากระดับดินประมาณ10เซนเมตร ใส่แหนแดงลงในบอ่อบ่อแม่พันธ์แหนแดงห้สบกรัมนะเมื่อพอเลี้ยงแหนแดงจนกระทั่งจเจริญเติบโต,ตเต็มแน่นบอ่อจากนั้นก็ปล่อยน้ำออกจากบอ่อแล้วก็นำไปขยายต่อในที่ต้องการเพราะฉะการที่จะพอเลี้ยงพี่น้องต้องทำบอ่อพ่อแม่พันุไว้เนื่องจากวัแนแหนแดงมีในรตรเจนสูง เนื้อเยื่อของแหนแดงค่อนข้างจะอ่อนนะฮะแมลงจะลงทํำลายได้ง่ายนะครับนีขอย้ําแมลงจะลงทํางานได้ง่ายลงทํำลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องทําบ่อเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้เมื่อเราใส่แหนแดงลงไปในแปลงนานะมันอาจจะถูกมแมลงทําลายเสียหายหมดเราก็ยังมีแม่พันธุ์แหนแดงที่เลี้ยงไว้ในบ่อโดยไม่ต้องมาขอรับ พ่อแม่พันอยู่บ่อยๆนะฮเพราะฉะนั้นอาการทำบอ่อนี่ก็ง่ายๆขุดเป็นแองเตี้ยๆแล้วก็เอาเอาไอพลาสติกมากลุกไว้นะครับก็ได้บอ่อตื้นๆแล้วก็ควรจะมีร่มไม้ร่มไรถ้าพื้นที่บอ่อได้สักประมาณ5ตารางเมตร คือกว้างเมตรยาว5เมตรปล่อยแหนแดงลงไป10กิโลกรัมนะฮะสิถึงสิวันมันก็จะ,จะเจริญเติบโตนะเต็มบ่อแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ใช้ทำพันได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแม่พันสิบกิโลเนี่ยก็เพียงพอสำหรับพื้นที่1ไร่ สำหรับทำนาหนึ่งไร่ทีนี้ท่านทำกี่ไร่อะ่ะทำกี่ไร่ก็ต้องเพิ่มจำนวนไปนะครับท่านผู้ฟังที่คุรบครับนี่ก็เป็นวิธีทำปุ๋ยพืชสดที่ง่ายๆนะฮะง่ายๆนะเลยครับท่านผู้ฟังที่คุรบครับท่านผู้ฟังที่ยังไม่ได้ทดลองแล้วก็ไม่จําเป็นจะต้องไปตอนแรกแม้ว่าจะยังไม่มีแหนแดง จากกลุ่มวิชาการก็ไปเอาแหนแดงตามธรรมชาติเนี่ยมาทําใช้ก่อนมันก็ได้ประโยชน์ก่อนแต่ถ้าวันไหนเสาะ,ะแสวงหาแหนแดงที่ผมบอกว่าเป็นสายพันธุ์นะฮะที่ชื่อว่าไมโครฟิลลานะฮะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตดีกว่าสายพันธุ์พื้นเมืองที่ชื่อว่าพินนาตานะ อันนั้นก็ก,ก็จะได้ทีนี้ถ้าเบื่อสนใจก็กลุ่มง,งานวิจัยจุลินทรีย์ดินกลุ่มวิจัยปัฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตการเกษตรกลุ่มวิชาการเกษตรมันชื่อมันยาวนะเอาเป็นว่าโทรศัพท์หมายเลข02 579 7523นะครับ579 เจ็ดหสองสเนี่ยครับท่านผู้ฟังท่านลองทำเลยฟังทิดบวนบางประมาะแล้วอย่ารอช้าลงมือทำนะฮะอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับการเพาะปลูกของท่านส่วนมากเราก็เน้นไปที่พูดกันถึงนาข้าวแต่ความจริงมันไม่จำเป็นเฉพาะนาข้าว ถ้าเป็นผมผมก็เลี้ยงไว้แล้วพอได้มาตักออกมาเราก็กองไว้แล้วเราก็เอามาผสมกับดินปลูกเพาะกล้าพืชผักอลไม้ต่างๆนะฮะเหมือนที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างกรณีของอต้นกล้าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงใ้เยื่อนะะอย่างกล้วยอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่รองรับความเชื่ออ,อันนี้ นะครับท่านผู้ฟังที่รบครับนี่ก็คือแหนแดงซึ่งมีประโยชน์มากนะมั้นถ้าเผื่อว่าบางคนกำลังทดท่อเหี่ยวไอ้โควิดก็มาไม่รู้จะทำอะไรดีเอาเลยไปหาพระสิกมาสักผืนหนึ่งปูพื้นเข้าไปนะฮะแล้วก็ตั้งขอบขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยงแหนแดงเลย นะครับอ้าวแล้วก็คิดแล้วอย่าทําช้าคิดได้เดี๋ยวนี้ลงมือไม่ต้องไปนั่งรอของกรมวิชาการเกษตรก่อนตอนแรกเอาพันธุ์พื้นเมืองที่มีอยู่ในบ้านเรามาใช้ก่อนไปตักมาตามคูคลองหน้องบึงนะแต่ว่าถ้าได้พันธุ์สายพันธุ์ที่ต้นมันใหญ่มันก็จะยิ่งดีนะให้ผลผลิตสูงปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนก็ ได้เยอะเราก็ประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมีไปแต่นั่นไม่ได้ไหมายความว่าชีวิตนี้จะใช้แต่แหนแดงอย่างเดียวมันไม่ได้มันก็ต้องมีปุ๋ยเคมีร่วมด้วยนะะอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมไปนะครับใครใครก็รักมัวหัวกันไทยใครใคก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริงเต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัวคัวกัย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40ปีตามานะมีน้องสิงก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยพ้นหน้าเพราะรัวกันไทยดีครับผมเหมาะสมกับท่าน การเลือกซื้อปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร16-12-8พลัง2ตราหูวัวคันไถเป็นคำตอบที่มั่นใจได้เพราะครบถ้วนด้วยาธาตุอาหารหลัก NPK และาธาตุอาหารรองกรัรมมันถันช่วยให้ข้าวต้นแข็งแตกกอดีใบเขียวตั้งชันรับสแสงเมล็ดเต็มไม่รีดได้ข้าวน้ำหนักดีคุ้มค่าการลงทุนปุ๋ยเต็มสูตรผลผลิตเต็มร้อยต้องปุ๋ยสูตร16-12-8พลัง2ตราหูวัวคันไถของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ้องปุ๋ยตราหูวัวเขินไถมีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร1688พลัง2สูตร16128พลัง2สูตร16200และสูตร151515 15, 15, 15, พรีเมียมครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองพร้อมธาตุอาหารเสริมเม็ดปุ๋ยละลายง่ายข้าวโพดโตไวฝักใหญ่สมบูรณ์เต็มฝักนึกถึงปุ๋ยข้าวโพดต้องปุ๋ยเต็มสูตรผลผลิตเต็มร้อยตราหูวัวเขนไถผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทไทยเซนทันเคมีจำกัดมหาชน